ค่ะ ก็มาต่อกันกับคลิปวิดีโอที่สองนะคะ ที่พาเดินป่าชมเห็ดนะคะ ก็ยังมีอีกหลายตัวค่ะ ที่จะพาไปดูกัน เพราะว่าเจอเยอะมาก อันนี้แค่วันแรกนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอตรงนั้นตรงนี้ก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเขตที่เขาปล่อยวัวออกมาเดินค่ะ บางที่ก็จะมีบันไดนะคะ ให้เราเดินข้ามไปด้วยได้ แต่บางที่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งวัวเขาจะไม่กล้าเดินข้ามมา ถ้าเดินเข้าไปแล้วยังไงก็สังเกตให้ดีๆค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ วัวเขาออกลูกแล้วเขาก็จะมีลูกเล็ก ซึ่งก็เป็นอันตรายนะคะ อย่าไปเข้าใกล้เขามาก แล้วก็ถ้ามีสุนัขมาด้วยก็จะต้องระมัดระวังมากค่ะ เพราะว่าวัวเขาห่วงลูกเขานะคะ เขาอาจจะทำร้ายเราก็เป็นได้ ยังไงเดินเข้ามาแล้วก็ระมัดระวังสังเกตดีๆ ถ้ามีวัวก็เดินหันหลังกลับดีกว่าค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไปต่อ เมื่อกี้เราเดินผ่านทางนี้มาแล้ว น้องวัวเขาไปพักกันไกลๆตรงนู้น ไม่ได้มาอยู่ข้างทาง แต่เราดูก่อนว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาอยู่เราก็จะเดินอ้อม แต่ถ้าเขาไม่อยู่เราก็จะเดินผ่านทางนี้นะคะ แล้วก็ข้างทางนี้มีเห็ดตระกูลพวกซบ เห็ดรังผึ้งอีก อุ๊ย อยู่ตรงตำแยพอดี น่าจะเป็น rutsopp มั้ง ค่ะ มันจะแดงๆ แล้วใต้หมวกมันจะเป็นสีเหลืองอะค่ะ แล้วก็แก่มากแล้ว โอ๊ย ตำแย ไปดูที่อื่นดีกว่า โอ๊ย น้องวัวออกมาเดินแล้ว เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาอยู่ไกลไหม ถ้าไม่ไกลก็จะรีบเดินอ้อมไป แต่ว่าถ้าเขากระจายไปทั่วก็ น่ากลัวเหมือนกันเห็นไหมคะ เมื่อกี้นี้เขานอนกันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เขาลุกกันมาแล้วบางส่วน ยังไม่มีวัวแม่ลูกอ่อน เราก็จะไม่เดินไปใกล้เขา จะรีบเดินผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก็มาอีกเนินหนึ่งนะคะ ที่เราชอบมาดูเห็ด ตรงนี้ก็จะมี brunsopp กับ kremlor หลายชนิดอยู่ แล้วก็มีซบอีกบางชนิดที่กินไม่ได้ แล้วก็มี rodnande flugsvamp ด้วย นี่ไงหนึ่งดอก rodnande flugsvamp ที่สวีเดนไม่ใช่เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ เขาตัดออกจากรายการเห็ดที่กินได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเบียร์ค่ะ โอ้ย อายุมากแล้ว เดินขึ้นเนินหน่อยก็หอบเฉียว ตรงนี้ก็จะเจอกับ grönkremla ค่ะ อันนี้ถูก ถ้ากินไปซะ grönkremla ก็เวลาที่จะเอาเห็ดมาดูนะคะ ก็ควรที่จะถอนออกมาให้หมดค่ะ คิดว่าเป็น grönkremla ค่ะ สีเขียวๆ ค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็ครีบเป็นสีขาวค่ะ อันนี้ก็มือใหม่ก็ยังไม่ควรเก็บนะคะ เพราะว่ามันจะไปคล้ายกับ lömflugsvamp ค่ะ อันนี้ก็เป็น grönkremla นะคะ ดอกอ่อนมาอีกหน่อยนึง เป็นแบบนี้สีเขียวๆ สีมันเหมือน lömflugsvamp มากค่ะ ถ้าคนที่ยังแยกไม่ออก แต่จริงๆแล้วลักษณะมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่แม่นลักษณะเห็ดนะคะ มือใหม่ก็จะอาจจะพลาดได้ lömflugsvamp เขาจะมีถุงเท้าเป็นกระปุกกระปุกขาวๆตรงนี้ แล้วก็มีวงแหวนสีขาวอยู่ที่คอ แต่อันนี้เขาไม่มีนะคะ เป็นขาขาวๆตรงๆมาเลยค่ะ ขาแข็งๆแน่นๆ แล้วก็ตรงนี้ของเห็ดเขาก็จะไม่มีกระป๋องไม่มีไม่มีถุงเท้านะคะ ครีบสีขาวไม่มีวงแหวน คอเขาจะโล่งๆแบบนี้เลย แต่สีมันเขียวๆแบบนี้ อันนี้เป็นเห็ดในตระกูลที่เหมาะสำหรับคนที่แม่นในลักษณะของเห็ดแล้วนะคะ grönkremla ค่ะ แล้วก็เราเจอตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง เป็นดอกอ่อนไปอีก อันนี้ grönkremla เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ เห็ดทุกชนิดที่เราพูดถึงในวิดีโอนี้ให้นะคะ ตรงนี้ก็เจออีกสองดอกนะคะ grönkremla เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกนิดเดียวเอง จิ๊ดหนึ่ง ส่วนดอกนี้ พี่ทากกำลังจัดการอยู่ อย่างอร็ดอร่อยท่าทาง อุ้ย แกกินไปซะจะหมดแล้วอ่ะ กินมานานยังนี่ ก็มาอีกเนินหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้น เบียร์ต้นใหญ่มาก อยู่ ด้วยนะคะ ก็ เจอเห็ด สามชนิดตรงนี้ ในช่วงนี้นะคะ ที่เรา รู้จัก ก็จะมีอันนี้ก่อนเลย ที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้ ก็คือ brunkamskrivling นะคะ ลักษณะขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ดูหมวกเห็ด เหมือนเดิมนะคะ ที่ขอบก็จะเป็นซี่ๆเหมือน ซี่หวี นี่เป็นสีของเห็ด นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกที่อ่อนกว่า แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึง ไม่ห่างกันมากนะคะ ก็จะเป็น kantkremla ซึ่งเราเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะ เห็ดมันก็จะออกสีชมพู ชมพูแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้สีมันซีดแล้ว มันแก่แล้ว แล้วก็ ที่ขอบเห็ดก็จะไอ้ที่มันเป็นชมพูชมพูค่ะ มันคุมมาไม่ถึงขอบล่างสุด มันก็จะเห็นเป็นขาวๆ เป็นรอยเส้นขอบหรือเรียกว่าคันต์นะคะ แล้วก็ ขาเห็ดสีขาว ใต้หมวกเห็ดเป็นครีบสีขาวอย่างที่เห็นนี้ค่ะ อันนี้มันแห้งอ่ะ มันเลยแตกออก มาดูสีของดอกที่มันอ่อนกว่า สีมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราเคยทำวิดีโอแล้วแหละ ก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะ สีตรงนี้อีกดอกหนึ่ง ถ้าดอกมันเล็กๆมากเราก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีลักษณะต่างๆมันยังออกมาไม่ครบนะคะ มันอาจจะทำให้เราพลาดไปเก็บ เห็ดคู่เหมือนมาได้นะคะ สำหรับเห็ดที่มีคู่เหมือนที่เป็นพิษก็จะอันตรายค่ะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่เจอตรงนี้นะคะ ก็ คิดว่าเป็น rodnande flugsvamp เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เยอะมาก มีทั้งกำลังขึ้นแล้วก็ที่แก่มากแล้วนะคะ จริงๆตรงนี้มีเห็ดอื่นอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น kremla ชนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ละ มันมีมากมายหลายร้อยชนิดอะค่ะ เรา ยังไม่ค่อยเก่งเรื่อง kremla เท่าไหร่ กำลังศึกษาค่อยๆศึกษาได้ไม่กี่ตัวไม่ถึงสิบตัวหรอกที่แม่นๆนะนะ ส่วนใหญ่ดูเฉพาะอันที่กินได้อะค่ะ อันนี้ก็เป็นบันไดข้ามระหว่างเขตป่ากับเขตที่เป็นทุ่งหญ้าของวัวที่เราบอกเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็เดินข้ามไปได้ เดี๋ยวจะไป เข้าไปในป่าต่อ ไปสำรวจอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เดิน มา นานมากแล้ว ดูว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เคยมาเดินแล้วค่ะ เจอแต่เห็ดพิษก็เลยไม่เข้ามา นี่ไง เจอแล้วหนึ่งอัน Svavel svavelgulslöjskivling ไอเห็ดกำมะถันนะคะ ที่เป็นพิษ เราก็จะเดินไปเฉพาะตำแหน่งที่เราเคยเจอเห็ดนะคะ ตรงไหนเรา ไม่เคยเจอหรือว่ามันรกๆเราก็ไม่เข้าค่ะ ก็จะแค่เข้าไปแวะเยี่ยมเยียนทักทายดูเห็ดนะคะ ถ่ายรูปเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็กลับบ้าน อันนี้เจออีกอันนึง เห็ดนิ้วมือเหลืองๆ กินไม่ได้ เอ้ยเรียกว่า ฮูนฮูนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยลืมชื่อไปละ ก่อนหน้านี้จำชื่อได้ gullhorn มั้ง หน้าตาเป็นแบบนี้ กินไม่ได้นะคะ สีเหลืองสวยดี ในนี้มันก็จะมีเห็ดเยอะมากนะคะ หลากหลายมาก ถ้ามองดีๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นเห็ดเหมือนกัน มันเริ่ม มันแก่แล้ว มันแตกแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบเหมือนซาลาเปาเลยทีเดียว มันแก่แล้วมันก็จะดูเละๆแบบนี้ ตรงนี้เจออยู่สองดอก ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เอาหนังสือมาด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งใจที่จะมาเดินป่ามานั่งพักผ่อนสบายๆค่ะ ก็ถึงปากทางออกแล้วค่ะ ก็จะออกแล้วเขาก็เริ่มเดินกลับกันไปบ้างแล้วนะคะ มาทีหลังเราก็กลับไปก่อนแล้ว เราอยู่นานกว่าเขาเลย อันนี้ก็เจออีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นเห็ดพิษ น่าจะเป็น brun flugsvamp สีน้ำตาลน้ำตาล มีเกล็ดสีขาวๆที่มันแตกๆแบบนี้ แล้วก็ขาเห็ดสีขาวแบบนี้ ก็เดินไปเดินมาก็เริ่มงงแล้วค่ะว่าไหนคือ panter ไหนคือ brun เอ่อ flugsvamp นะคะ แต่ว่าที่แยกได้ก็คือ rodnande flugsvamp อันนี้ชัดเจนแล้วค่ะ ดูเป็นแล้ว แต่เริ่มสับสนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีในแต่ละที่สีมันก็จะต่างๆกัน แต่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ brun flugsvamp ค่ะ เพราะสีเขาน้ำตาลมาก ถ้าเป็น panter สีเขาจะออกแบบสีเหมือนลูกมะกอกแก่ๆอะค่ะ ลูกโอลีฟ ออกเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเขาก็จะมีเกล็ดสีขาวๆเหมือนกัน ค่ะ สีขาวมีถุงเท้า ถ้าโตมาเขาก็จะมี ก็จะเห็นวงแหวนที่คอเขาด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะ แต่ว่าก็เจ้าทากก็จัดการไปแล้ว แล้วก็ดอกนี้จัดการซะ เหลือแต่ขากับซากนิดหน่อย อันนี้ก็จัดการไปเยอะแล้ว ไม่รู้เดินไปไหนแล้วเนี่ย แหว่งไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเห็ดที่ทากกินก็ใช่ว่าจะเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ หลายคนมีความเชื่อว่าถ้าทากกินแมลงกินก็เป็นเห็ดที่กินได้ อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ หรือว่าหน้าตาเหมือนที่เมืองไทยแล้วกินได้ หรือว่าทดสอบแบบที่เคยทำที่เมืองไทย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องขอบอกไว้ด้วย แล้วเราก็เคยทำวิดีโอแนะนำไปแล้วด้วยนะคะ การดูว่าเห็ดชนิดไหนคือเห็ดอะไรแล้วกินได้ไหมก็ต้องดูลักษณะต่างๆค่ะ อย่างน้อยห้าอย่าง แล้วก็อาจจะดูลักษ-สีของสปอร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ เขาก็จะมีแนะนำวิธีทดสอบ แล้วก็จะบอกว่าสีที่ออกมาจะเป็นสีอะไรค่ะ ก็ลองหาตำรามาศึกษาดูนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึงปากทางแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้กลับสักที เพราะว่าเจอเห็ด เอ่อ สวยๆนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนขอนไม้อันนี้ หน้าที่เขาก็เป็นผู้ย่อยสลาย เขาก็จะย่อยสลายขอนไม้อันนี้ เพื่อย่อยสลายให้ได้เป็นแร่ธาตุและสารอาหาร แล้วก็กลับคืนไปสู่ เอ่อ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่อยู่โดยรอบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ป่ามีการหมุนเวียนแร่ธาตุและสารอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปเห็นเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้ก็อย่าไปแกะหรือทำลายเขานะคะ ให้เขาทำหน้าที่ เพราะว่าเขามีหน้าที่ เอ่อ ที่สำคัญกับป่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็คิดว่าเรานำเสนอเพียงเท่านี้แหละวันนี้ก็นำพาดูเห็ดต่างๆหลากหลายชนิดนะคะ ทั้งที่เห็ดกินได้แล้วก็กินไม่ได้ เห็ดพิษก็เป็นเห็ดที่เราควรทำความรู้จักนะคะ เพื่อเป็นหลักประกันให้กับชีวิตเรานะคะ ว่าเราจะไม่ไปเก็บเห็ดที่เป็นพิษมากินนะคะ แล้วก็ที่เราพาวันนี้ก็จะให้ข้อมูลคร่าวๆนะคะ หลายๆอันเราเคยทำวิดีโอไว้แล้วก็ลองไปเปิดดูค่ะ แล้วก็ไม่ควรแค่จะฟังแค่จากที่เราพูดเท่านั้น ควรศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากหนังสือเห็ด จากอินเทอร์เน็ต จากผู้รู้ อาจจะไปเข้าชมรมเห็ด หรือไปเข้าคอร์สเรียน หรือว่าไปเก็บกับผู้ที่มีความรู้ที่เขาเก็บกินมานานแล้ว ที่เขามีความรู้จริงๆ ที่เขาสามารถแนะนำเราได้ให้ดูลักษณะต่างๆ แล้วก็ให้เราแยกลักษณะต่างๆ จากเห็ดคู่เหมือนได้อย่างดีนะคะ เราก็อาศัยว่าไปกับคนที่เคยเก็บแล้ว ไปกับเพื่อนในชมรมเห็ด แล้วก็นำไปสอบถามผู้รู้เมื่อมีโอกาสนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้จักลักษณะเห็ดเยอะ แล้วก็แยกแยะได้หลากหลายนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ จาก Yui in Lund ค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอคลิปอันต่อไปนะคะ ก็รอดูว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ